ผู้ชมก็ฟังทางนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบดู vtuber นะครับอย่างเช่น gawn gura หรือว่าคนอื่นๆทั้งสามไอสองคนที่ไม่รู้จักนะครับตอนนี้ใน แมพ ที่มีชื่อว่าโตเกียวเฟรนเฮลโลโตเกียวเฟรนนะครับผมนะมีอีเวนต์แจกกิจกรรมนะครับผมนะเป็นเอ่อฟรี ugc Limited ทุยฟรีทุยฟรี limited ugc นะครับผมนะของ vtuber สามท่านนี้นะครับผมนะผมรู้จักแค่ gawn gura นะครับส่วนไอตัวที่สองที่ผมลืมแล้วว่าใครนะครับผมรู้สึกคุ้นๆอยู่นะแต่ตัวที่สามไม่รู้จักนะครับผมนะสำหรับคนที่เป็นติ่งสามคนนี้นะครับก็เอ่อเข้ามาเล่นแบบนี้ได้นะครับ โดยวิธีการเล่นแบบนี้นะครับผมก็คือว่าเอ่อคุณก็แค่มากดดูตรงนี้นะฮะไอ้ที่มันเป็นไอ้สามตุ๊กตาตุ๊กตุนนี่นะฮะแล้วก็เอ่อทำตามภารกิจของเขานะครับ ว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตุ๊กตา gawn gura อันนี้นะครับเขาให้เราทำการซื้อห้า cosmetic ที่ cosmetic นะครับคุณสามารถมาซื้อตรงนี้นะครับผมผู้ชมนะนี่ครับผมคือ cosmetic เขาบอกว่าให้ซื้อ ห้า อย่างคุณก็ไปเก็บตังค์มาครับผมแล้วก็ซื้อให้ครบ ห้า อย่างครับ ซึ่งตังค์นะครับผมเราก็จะได้จากการที่ว่าคุณมาเข้า portal สักอันหนึ่งนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับแล้วคุณก็วิ่งเก็บตังค์นะมันก็จะตังค์ได้ตังค์แล้วคุณก็เอาตังค์ไปซื้อ cosmetic เมื่อตะกี้นี้นะครับแล้วก็มันจะมี quest ให้คุณเอ่อเก็บเหรียญแปดร้อยเหรียญด้วยนะครับซึ่งก็คือเหรียญอันนี้แหละครับแปดร้อยเหรียญเนี่ยคุณดูสิครับเนี่ยมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆเห็นไหม อ่าแล้วก็จะมี quest ที่ให้เราสำรวจโลกภายในสามสิบนาที ซึ่งก็คือ เอ เอฟ เค อยู่ในเกม สามสิบ นาทีครับ อันนี้ไม่ค่อยยากไอ้สองอันนี้ค่อนข้างยากก็แค่วิ่งเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญไปเรื่อยๆ ฉะนั้นนะครับผมนะตอนที่ผมลงคลิปนี้ไปแล้วอาจจะไม่ทันแล้วนะครับผมฉะนั้นก็เอ่อรีบมาเล่นซะนะครับเพื่อที่คุณจะได้ภาพของรางวัลเพราะว่าอีก สอง ตัวนี้ก็จะมาเร็วๆนี้เหมือนกันแต่กูรักตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว ฉะนั้นรีบมาเล่นซะ